แค่นี้ก็สิ้นเรื่องอุ้ยก็ได้ยอมก็ได้ ลุยกันเลย หวาย เรายิงหลังหนอนี่เจอได้หน่อย ไม่เกินจะโต ยอดเลย โอ้ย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  เฮ้ย โอ้ย แอสโซ่ทำไรอ่ะ
เออแกเจอแล้ว
อันนี้หน่อยวะ หยุดอย่าทำเพื่อนฉัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครยิงเนี่ยโอ้ย
เฮ้ย
แกไม่รู้วะ
จัดการมันเลยนั่นแหละ
นี่เนี่ย
เฮ้ย เจ๋ง สุดยอดเลยเพื่อน ไม่เป็นไร เอ๊ะ อะไรอยู่บนพื้นน่ะ นี่มัน รูปภาพจากปี หนึ่งเก้าแปดหก ชิบหายเอ้ยใครแม่งสู้ตรงนี้วะ
โอ้ย แกตายแล้ว
ดีเจ
เออแอสโซตายซะ
เคทำมันฉันไม่ได้หรอกเอานี่ไปกิน
อืมหยุดกระสุน
กระสุนด้วยเหรอวะเนี่ย
เอากลับไปด้วยนี่ไง
ไอ้แกเฮ้ยอะไรวะ อือหืออุ้ย
เฮ้ย ยอด ใครอ่ะ
แกมากับฉันงั้นเหรอไปกิน
มีโลเว้ยเจอนี่น้อยนี่แน่ จี้ดาบไปนี่แน่ดาบเลยนี่ นี่ เป็นไรไหม ลาดคาเมล่าลีเซอร์ มากันอีกแล้วเหรอ มาดิ
ใครบอกว่ามีวะโอ๊ยโอ๊ย
แกน่ะมาดิ จับขดแม่งเลยอ๋อโอ๊ยนี่แน่ นี่แน่โอ๊ย มีโลเว้ยอืออือ เฮ้ย เออผมก็กำลังจะมาช่วยแล้ว
แค่นี้ชิวๆส่องจากระยะไกลยิงได้เลย เอ๊ะมีตัวนั้นก็เหรอ ติ่งแน่ อืมไม่เป็นไรหรอกเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะอะไรวะอะไร
แค่นี้แกไม่มีอะไรป้องกันหัวแกแล้ว
เฮ้ย
ตายซะ เอานี่ไปกิน
ไม่นะ
นี่ไง มันตายแล้วโอ้
นายจับมือฉันลุกขึ้นมา รวมเป็นหนึ่ง จนกว่าถึงที่สุด
เยี่ยมเลยคาเมล่าวูแมน